ครับ สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาเจอกับนาลาอีกคือเก่านะครับ ตีปลาช่อนเนาะครับปลาช่อนลำห้วยเนาะ มื้อนี้ก็มากับเหยื่อ เจ็ด เค เอ็กซ์ ทู คือเก่าครับของนาเจมเนาะ สภาพไม้ก็จะประมาณนี้ครับ เป็นลำห้วยเนาะ เดี๋ยวไปติดตามชมน้ำกันครับว่าจะมีผลงานให้ชมหรือบ่นะครับ ครับ มื้อนี้ก็มากับอ่า ชิโมโนคอนเคสเนาะครับประกบกับขั้นอ่าแอร์เกียร์ไทเทเนียม เอ็กซ์ ที เนาะครับแปดสิบเจ็ด เดี๋ยวไปติดตามชมผลงานกันครับว่าจะมีตัวให้นานาได้เบิ่งหรือเปล่านะครับผม ไปกันเลยครับ กัดแล้วครับ เรียบร้อยครับ เต็มปากนะครับ เต็มปากนะครับ ครับมาแล้วครับตัวแรก นี่ เจ็ด เค นะครับ
Okay.
ลงคอไปเลย ยืนตีอยู่ทั้งสะพานนะครับ โอเค อยู่นะครับ ยังอยู่ <laughs> เต็มปากครับ <laughs> เออเออเออ กัด กัดมือ นะครับเต็มปากนะครับ เจ็ด เค ครับ เอ็กซ์ ทู ตัวที่สองครับ เข้าเต็มปากเลย กัดนะครับบ่มันว่างบ่เนาะบัดนี้ โอ้ยว่าง ว่างอีหลีครับ อืม เสียดายครับ ตัวที่สาม กัดแล้วครับ โอ้ น่าจะกัดพอโดนครับ ผมบกล้าส่งโดนเนาะมันอยู่ใหม่ จะกัดบ่โดนตั้งแต่แรกนะครับ โอ้ยพลาดแล้ว ครับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ค่ำแล้วนะครับ แดดลมลมตกละ มีผลงานให้นานาเบิ่งสองแต้มเนาะครับ ยังได้ดึงอยู่ ก็มีกัดบ้างปลาปลายครับแต่ว่าปลามันจะเป็นปลาตัวน้อยเนาะปลาตัวบ่ใหญ่ มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปถัดไปเนาะครับสวัสดีครับ